สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปของศักยภาพ Ranger นะครับวันนี้ผมได้ทำการกำเนิดศักยภาพตันนะ 2,500 ครับของ ID หลักเรียกได้ว่าเพิ่งจะตันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะยัดศักยภาพนะครับ 2,500 แบบเต็มๆนะให้กับเรมนางเอกเดี๋ยวดูกันว่าเรมนะครับตีบวกศักยภาพแบบตันนะครับ 2,500 เนี่ยมันจะโหดแค่ไหน ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมนะครับ ACK Game Top Up Center นะครับราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดราคานะครับทุกแพ็กเกจในเกม Ranger นะครับลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยทีเดียวนะอันนี้ลองไปดูกันได้นะครับว่าจะเติมแพ็กเกจอะไรนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆด้วยนะลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็สอบถามนะว่าเกมอื่นๆนะครับที่เราเล่นอยู่นะลดราคาอะไรยังไงบ้างครับส่วนของเกม Ranger ราคานะครับก็ถือว่าลดสูงสุดตอนนี้ถึง 30% เลยทีเดียวนะครับก็ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับตามรูปนี้เลยนะ ACK Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับซึ่งร้านนี้ปลอดภัยไว้จะได้ 100% นะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็จะเข้าไปที่แชทของร้านค้าเลยนะครับหรือจะหาจาก Facebook ก็ได้นะก็พิมพ์คำว่า ACK นะครับจริงๆพิมพ์คำว่า ACK ร้านเติมเกมก็จะขึ้นมาเป็นร้านนี้นะคน กดถูกใจเพจประมาณ 7,800 ก็จะเป็นร้านที่ของจริงนะร้านของจริงแน่นอนนะครับก็ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ ACK Game Top Up Center นะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของศักยภาพ Ranger นะครับเดี๋ยวมาให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าศักยภาพของ Ranger ทำยังไงให้มันขึ้นนะครับนะครับถ้าเป็น Ranger ยุคเก่าๆเนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะมีเคยมีช่วงหนึ่งที่ตัวเกมเคยเอา Ranger ตัวเก่านะครับมาเพิ่มศักยภาพย้อนหลังนะครับแล้วก็หายเงียบกริบไปเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นแผนอีกเลยนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่เห็นแผนนะครับก็จะเป็นตัวใหม่ๆแล้วนะตัวใหม่ก็จะสามารถตีบวกศักยภาพได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 2,500 อันนี้คือตันแล้วนะครับในเรื่องของอนาคตก็คงจะเป็นอนาคตแบบไกลๆนะไม่ใช่ใกล้ๆอย่างแน่นอนครับไม่ได้มีแผนว่าจะเพิ่มไปไกลกว่า 2,500 หรือเปล่านะครับเพราะว่านะตอนนี้ก็จบอยู่ที่ตรงนี้นะครับอย่างละ 500 นะครับซึ่งตรงนี้เขาเขียนรายละเอียดเอาไว้เรียบร้อยครับว่าจำนวนศักยภาพเนี่ยเริ่มต้นนะครับสมมติสร้าง ID ใหม่เนี่ยตัวเกมจะให้มา 500 ก่อนนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือ Ranger ในคลังก็คือ Ranger ในคอลเลกชันนะครับตัวไหนที่ยังไม่เคยเปิดได้นะครับนะครับทั้งในตู้กาชาปกติแล้วก็กาชา F นะครับฉะนั้นเนี่ยค่า F จากเพื่อนก็สำคัญนะอันนี้ผมเปิดไปแล้วเพราะว่าผมต้องการหา Ranger บางตัวอยู่นะครับผมก็เลยต้องเปิดค่า F นะครับเปิดมานะครับมันก็จะได้ Ranger ที่เรายังไม่เคยได้มาก่อนนะครับแล้วก็ตู้กาชาตามปกตินะครับเปิดได้1ตัวที่เรายังไม่เคยได้ศักยภาพก็จะขึ้นมา1อันนะครับนะปัจจุบันบอกก่อนนะว่า Ranger 1ดาวจะไม่มีแล้วถ้าเป็น ID สร้างใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นที่2ดาวนะ1ดาวนี่ถูกยกเลิกไปหมดแล้วนะครับซึ่ง2ดาวก็เปิดในกาชา F เอานะครับครับเปิด Ranger ได้1ตัวนะครับสมมติว่าเริ่มต้นจาก Ranger ร่าง8ดาวธรรมดานะครับสมมติว่าเปิดได้ Ranger ร่าง8ดาวธรรมดาเราจะได้นะครับค่าศักยภาพขึ้นมา1แต้มนะครับพอตีบวกเป็น Master นะครับก็คือใส่กบแดง4ตัวใช่ไหมตีบวกเป็น Super Master เนี่ยก็จะขึ้นให้เป็น2แต้มนะครับหลังจากนั้นสลับเป็น Ultra สลับเป็น Ultra จะเพิ่มขึ้นมาเป็น3แต้มเพราะว่าเป็น Ranger ที่ยังไม่เคยมีร่างนั้นๆนะคือ Ranger จะต้องเป็นตัวที่ยังไม่เคยเปิดได้และก็ร่างที่ยังไม่เคยได้นะครับพอเป็น Ultra ปุ๊บก็จะเป็น3แต้มนะพอตีบวกเป็น Ultra Max ก็จะเป็น4แต้มเพราะเขานับทั้ง Ranger ที่ยังไม่เคยเปิดได้แล้วก็ตีบวก Max เนี่ยก็จะเพิ่มให้อีก1แต้มนะแล้วพอเป็น Ultra Max ปุ๊บเนี่ยสลับเป็น Hyper Max อันนี้จะขึ้นเป็น6เลยเพราะว่าจะเป็นร่าง Hyper ที่ยังไม่เคยได้กับ Max นะครับถ้าสมมติ Ranger ตัวนั้นมี9ดาวนะครับสลับไปเป็น9ดาวอีกนะครับก็จะเป็น7แต้มเพราะว่าร่าง9ดาวยังไม่เคยมีนะครับถ้า9ดาว Max ก็จะเป็น8แต้มอันนี้คือหลักการของ จำนวนศักยภาพที่มันเพิ่มขึ้นนะฉะนั้นเปิดกาชาตามปกติหลักๆไปเปิดกาชา F เปิดทุกวันเอาให้ได้ Ranger ที่เรายังไม่เคยมีมาก่อนนะก็จะได้ตั้งแต่2ดาวนะครับไปจนถึง7ดาวนะครับนะครับส่วนนะครับการเก็บ rune ศักยภาพเก็บยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นนะ part ฟรีนะครับ part ฟรีนี่จะอยู่ที่ เลเวลน่าจะแถว20กว่านะครับอ่ะ25นะครับนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบสุ่ม นะครับก็ได้มา ทั้งหมด50ชิ้นนะครับอย่างละ10ชิ้นสุ่มเอานะถ้าเกิดเติมก็จะเลือกได้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกแพ็กเกจศักยภาพที่ ในรอบปกติก็จะมีเอามาขายจะเป็นพิเศษนะแต่ว่าในรอบปกติเนี่ยอาจจะมีเอามาขายนะก็คือแพ็กเกจศักยภาพหรือรอเกมแจกหรือว่าไปเล่นด่านยากนะครับด่านยากนี่จะได้ เยอะหน่อยนะครับโดยเฉพาะด่านที่ยังไม่เคยผ่านนะครับไปเล่นด่านยากหรือถ้าทีมโหดเขาก็จะไปฟาร์มกันในส่วนของด่านยากนะครับคือถ้าเกิดผ่านไปแล้วอ่ะมันก็จะเหลือแค่อย่างละชิ้นนะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ผ่านเนี่ยมันจะได้ทีละ10ชิ้นฉะนั้นด่านยากจะได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนด่านปกติเนี่ยจะเป็นการฟาร์มนะครับก็ไปหาดูนะอันนี้ผมไม่ได้ทำตารางเอาไว้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับว่าอยากจะได้สีอะไรนะครับก็ไปไล่เก็บเอานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ไปไล่ฟาร์มกันได้นะผมลองฟาร์มดูแล้วแต่ลองฟาร์มเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าขี้เกียจฟาร์มนะครับในด่านสูงๆมักจะ drop ค่อนข้างจะดีคือถ้าเกิดเล่นสักด่าน300กว่าประมาณนี้จะถือว่า drop ค่อนข้างจะดีนะครับซึ่งถ้าจะฟาร์มศักยภาพมันก็ต้องมีพื้นฐานจากการทำทีม P100 ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดทำทีม P100 เนี่ยมันก็จะ drop เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ง่ายขึ้นเรียกได้ว่ามันเป็น step นะครับถ้าเกิดเล่นกันใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นที่การเริ่มทำทีม P100 ก่อนนะครับแล้วก็ไปไล่เก็บของนะให้มัน drop เยอะๆนะครับ ส่วนหลักการของการตีบวกศักยภาพนะครับนะครับแต่ละสายมันจะมีที่เหมือนและไม่เหมือนกันนะครับที่เหมือนกันทั้งหมดก็จะเป็นพลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับอย่างสายพลังเนี่ยแน่นอนตีบวกพลังชีวิตเข้าไปนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเลขจะเพิ่มไม่เยอะ แต่ว่ามันจะมีผลต่อ Ranger ตัวถึกๆนะครับถ้าสมมติ Ranger เบียดเบียดกันเนี่ยตีบวกศักยภาพพลังชีวิตเนี่ยมันก็จะถึกกว่านะอันนี้คือถือว่าก็มีผลนะครับส่วนพลังโจมตีนะครับก็คือ damage skill ตรงนี้จะเป็น damage skill โดยตรงนะครับถ้านะครับมีอัปเกรดธาตุบอกเลยว่ามีผลโคตรชัดเจนอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันคำนวณจากตรงเนี้ยนะครับเอาไปรวมกับ อัปเกรดธาตุด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวสายพลังที่มี damage ด้วยแล้วเป็น damage ที่เราอาจจะฝากความหวังนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าบางที damage อาจจะไม่หนักมากปล่อยตัวมาเยอะเนี่ยก็จะเป็น damage สะสมฉะนั้นเนี่ยก็ตีบวกพลังโจมตีได้นะครับแล้วก็พลังป้องกันนะครับอันนี้ผมใส่เข้าไปนะเพราะว่าเวลากระโดดข้ามไปโดนตีธรรมดาโดนตีธรรมดาติด cri นะครับมันจะได้หักล้างได้นะตรงนี้พลังป้องกันก็ใส่ได้หรือไปใส่กับตัวบินก็ได้นะครับใส่ตัวบินเนี่ยจะโดนตีธรรมดาตีธรรมดาติด cri นะครับฉะนั้นเนี่ยค่าพลังป้องกันจะเอาไว้หักล้างการโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาติด cri นะครับซึ่งก็ใส่ได้นะเป็นของสายพลังอย่างเดียวนะพลังป้องกันนะครับ ส่วนวิ่งไวนะครับก็สามารถที่จะตีบวกได้นะครับวิ่งไวจะเป็นสีม่วงนะครับก็มันก็จะมีผลดีแหละสำหรับ Ranger เป็นประเภทตัวชนใกล้นะครับยิ่งวิ่งดันระยะได้ก็จะยิ่งดีนะครับส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็น ต่อต้านการถอยกลับซึ่งผมทดสอบและเห็นผลค่อนข้างจะดีอาจจะอยู่ที่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ครับหลักๆเนี่ยพลังครับสายพลังเนี่ยผมจะให้เน้นไปที่พลังชีวิตแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่หรืออาจจะพลังป้องกันด้วยก็ได้นะครับหรือถ้าจะแบ่งไปยังส่วนอื่นครับเพราะว่าบางคนอาจจะเก็บได้ไม่เยอะอาจจะแบ่งส่วนกันนะเช่น สายพลังก็ตีบวกพลังชีวิตไปนะครับสายว่องไวหรือว่าสายไหวพริบที่เป็นตัวทำ damage ก็ไปยัดพลังโจมตีนะครับส่วนของว่องไวนะครับก็พลังชีวิตจะใส่ก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมใส่เลยนะเพราะว่าวันนี้จะทำเรมนะครับนางเอกนะครับวงเล็บที่นอนหนูกับกอไก่ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้เขาพูดกันนะก็จะตีบวกไปเลยครับเป็นการกำเนิดศักยภาพตันนะครับ 2,500 อันนี้คือตันแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของผมนะว่าจะฟาร์มอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ไปตีบวกตัวไหนให้มันตันไปเลยนะครับนี่ศักยภาพตันเรียบร้อยนะ 2,500 นะครับนี่ครับตัวเลขก็เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่บอกว่าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีผลแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีผลนะครับนะครับถ้าเป็นความเร็วในการโจมตีนะครับกับ critical ก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีธรรมดานะครับมันจะตีแรงขึ้นนะไม่ใช่ตีเร็วขึ้นนะเพราะว่าติดค่าแอนิเมชันครับเพราะว่าค่าแอนิเมชันเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ Ranger ตีไวขึ้นมามากกว่าเดิมสักเท่าไหร่เพิ่มนะมันไวขึ้นแต่ได้นิดเดียวเท่านั้นอย่างที่บอกว่ามันมีค่าแอนิเมชันป้องกันเอาไว้นะครับเขาก็เลยไปเพิ่มเติมที่ damage การตีธรรมดาแทนนะครับฉะนั้นเนี่ยตีบวกความเร็วในการโจมตีจะตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับ critical ก็เหมือนกันนะครับนะครับก็ถ้าตีธรรมดาติด cri ด้วยมันก็จะยิ่งเสริมความรุนแรงนะครับอันนี้คือมันตีบวกครั้งโอกาสติด cri นะครับแล้วก็ damage cri นะครับส่วนช่องสุดท้ายสีเหลืองก็จะเป็นความแม่นยำนะครับซึ่งถ้าจะตีบวกจริงๆผมมองว่าไปตีบวกการบินดีกว่าเพราะว่าการบินเนี่ยจะต้องการเน้นตี cri กับตัวบินนะครับในส่วนของว่องไวเนี่ยผมจะเน้นไปที่ พลังโจมตีพลังโจมตีนะครับกับ critical ถ้าเกิดเหลือก็จะเป็นความเร็วในการโจมตีก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกันกับตัวกันบินด้วยนะซึ่งมันสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับทั้ง3จุดนะที่เหลือถ้าเหลือก็ไปเติมกันเราเองครับในส่วนของพลังชีวิตกับแม่นยำแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพลังชีวิตก็ไปใส่กับเน้นใส่กับสายพลังจะดีกว่านะ ส่วนช่องสีเหลืองสุดท้ายสุดผมให้เน้นไปที่ไหวพริบโดยเฉพาะเป็นไหวพริบตัวทำ damage ทางป่วนต่างๆนะครับเพราะว่าตรงนี้สีเหลืองอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแม่นยำ skill ช่วยครับบอกเลยว่าช่วยชัดเจนนะอะไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างจะช่วยชัดเจนนะครับส่วนสีม่วงเนี่ยก็อย่างที่บอกบางทีอาจจะไปตีบวกกับสายพลังให้วิ่งไวหรือจะว่องไวติด cri ก็ได้หรือจะมาใส่กับ ตัว Ranger นะครับใส่ว่องไวที่ใส่ไหวพริบที่จะเอาเป็นใช้ skill เพราะว่าเผลอๆเกียร์เดิมเนี่ยจะไม่มีค่าใช้ skill อยู่ก็เอาไปตรงนี้ไปใส่ได้อย่างบน top ตำนานเนี่ยที่เขาไม่ค่อยใช้อัตราการใช้ skill กับเกียร์เนี่ยเพราะว่าเขาส่วนหนึ่งคือเขาก็ตีบวกกับตรงนี้ด้วยซึ่งมันก็มีผลต่อการใช้งานนะครับฉะนั้นแบ่งกันเอานะตรงตัวไหวพริบเนี่ยค่าหลบหลีกจะไม่ค่อยมีผลฉะนั้นเนี่ยสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยผมมองว่า ไปเน้นใส่กับว่องไวก็ได้ความเร็วในการโจมตีนะครับหรือสายพลังให้มันหักล้างค่าโจมตีธรรมดาอันนี้ก็เป็นหลักการการตีบวกนะครับวิธีการอย่างที่บอกนะว่าเน้นใช้ทางไหนเอาไปตีบวกทางนั้นครับ damage ว่องไว damage ไหวพริบก็ไปใส่ค่าพลังโจมตีนะพลังชีวิตก็ไปเน้นใส่กับสายพลังครับถ้าเป็นไหวพริบ damage ด้วยป่วนด้วยก็เพิ่มนะแม่นยำ skill เข้าไปส่วนว่องไวจะเพิ่ม cri หรือความเร็วในการโจมตีก็ตามชอบเลยอันนี้ก็เป็นหลักการของตีบวกศักยภาพนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับว่าบวกกับอัปเกรดธาตุเข้าไปมันจะตึงแค่ไหนแต่ว่าเดิมผมตีบวกอยู่แล้วไงนะครับแต่อันนี้คือใส่ไปทั้งหมดเลย5จุดนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะโหดมันจะตึงสักแค่ไหนนะครับอันนี้ผมขอวาง ตัวปั๊บนะครับ ตัวของ เรมนะครับจะต้องวางว่องไวแต่เราจะวางว่องไวแบบกากๆไปเลยนะ ไอ้ไม่ใช่สิไหวพริบนะครับมันต้องวางไหวพริบนะตัวเรมเป็นว่องไวต้องวางไหวพริบนะครับเดี๋ยวดูนะว่าตัว1ดาวมีอะไรน่าสนใจบ้างตัวนี้มาดิยังไม่มี skill นะ นะครับจับมาลองใส่ดูนะครับ5 ดาวตัวเก่าๆโอเคนะครับมันไม่มี skill นะก็จะวางไว้แบบให้ดูเท่ๆแล้วกันนะครับ นี่ขุดตัวเก่าเอามาวางเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะว่าผมจะวางเพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเรามักจะต้องทำค่าแฝงเพื่อให้มันเนี่ยได้ตีเจ๋งๆตีแรงๆตีหนักๆใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะต้องวางทีมกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูครับก็น่าจะคลิทีเดียว หายเกลี้ยงนะครับเพราะว่าตัวเรมค่อนข้างจะตีหนักจริงๆนะครับ คือผมมองว่าถ้ามีโจมตี skill โดนแน่นอนครับในส่วนของการผลักเนี่ยมีผลนะเพราะว่ามันผลักค่อนข้างจะแม่นครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผลักค่อนข้างจะแม่นนะครับ damage skill ทีเดียวแตกเลยไม่ต้องลุ้น cri ให้เหนื่อยนะไม่ต้องลุ้น cri ถ้าค่าแฝงอะไรเลยนะค่าแฝงจะไม่ได้เพิ่มใน damage skill นะครับ ค่าแฝงเนี่ยจะเป็นการ cri นะครับเดี๋ยวทดสอบกันดูด่านนี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คือ damage skill รอดทีเดียวยับอยู่เหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวลองตีดูด้วยทาง cri ดูนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับของตัวเรมเนี่ยเขาจะใบ้นะครับกับสายไหวพริบนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูตรงผลักนะครับดูครับนี่ผลักไปยังด้านหลังคือมันตายเลยครับเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะหนักโฮกนะครับ นี่แต่ว่าอาคริกับลูกน้องก็อย่างที่บอกนะว่าในบางด่านเนี่ยลูกน้องเขามีเหมือนเป็น bug นะครับหรืออาจจะมีค่าพลังป้องกันที่โกงเป็นพิเศษมันก็เลยทำให้การตี cri เนี่ยไม่ได้หนักนะครับ นะครับอันนี้มันเป็น bug นะไม่ต้องคิดเยอะบางทีแบบโห cri หนักมากแต่ว่าตีไม่แตกนะครับเดี๋ยวลองไปตีกับหอคอยน่าจะตีไม่ได้ <laughs> เกียร์ล้นนะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะทดสอบได้เดี๋ยวลองตีด่านยากดูแล้วกัน เดี๋ยวลองตีกันที่ด่านสุดท้ายดูเลยนะ มาดูกันครับว่าคริเดียวนะครับคริเดียวจะเป็นยังไงบ้างครับผมกด auto ดูนะ เดี๋ยวดูครับว่าเรมตัวเดียวนะครับมันจะเสี่ยวได้ไหมนะครับนี่ผลักค่อนข้างจะ แม่นนะครับ ส่วนคริก็จะเป็นคริเดี่ยวนะครับซึ่งความแรง ก็แรงนะครับแต่ว่าพอเป็นคริเดี่ยวเนี่ยก็อาจจะไม่พอแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวดูนะว่า ฆ่ามาคนเดียวนะครับ นะตัวที่เหลือเนี่ยไม่มี skill นะตัวที่เหลือไม่มี skill นะครับ นี่ครับดูนะครับว่าใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับมันผลักค่อนข้างจะแม่นจนน่าเกลียดนะครับนี่จนสามารถที่จะเล่นด่านสุดท้ายนะครับคือแทบจะเคลียร์ได้ใช้คำนี้นะแทบจะเคลียร์ด่านได้อยู่เหมือนกันนะ นะครับคือถ้าเล่นยื้อไปนานไม่น่านะผมว่าน่าจะชนะได้นะครับ เพราะว่าของผมเป็น9ดาว max ปล่อยตัวไวนะครับ นี่ดูครับว่าค่อนข้างจะผลัก แม่นมากๆแต่ว่าศัตรูยังถือว่าโหดร้ายอยู่โหดร้ายอยู่นะครับเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดูแล้วกันนะเอาวันนี้คัด Ranger มา 4 แบบ เพราะว่าบางทีมผมจะ จัดแบบมาคู่นะ ID 6 ID 6 ผมจัด บากินะครับ9ดาว max นะครับบวกกับบราวอนุบิสเพราะว่าเราชนะธาตุเขานะ เดี๋ยวปล่อยตัวเดียวนะครับ นี่รอให้2เลยครับให้2เลยครับเดี๋ยวดูกันครับว่า2ต่อ1ผลจะเป็นยังไงครับตอนที่เรมมาใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกนะครับ เดี๋ยวดูว่าเฮ้ยแฝงคลิทำไมเรมดูจะ ไม่ไอ้นี่แล้ว ก็นะต้องดูก่อนครับ แต่ว่าเจอบากินี่น่าจะ ตีง่ายหายคล่องเลยนะครับ นี่ครับฟาดปุ๊บบากิ9ดาว max หายหมดเลยครับ โอ้โหคือเหมือนมันไปเด่นตรง damage แล้วนะเรมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นครับแต่คลินี่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคลิเขาค่อนข้างจะโกงมากครับนำไปตี ตีเนี่ย raid collabo นะครับตี guild raid ธรรมดานะครับอันนี้ค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนนะครับ ดูครับเพิ่มแร่ 1,000 นะแดงวาบแดงวาบนะครับนี่บากิตัวเดียวก็สามารถติดเพิ่มแร่ 1,000 ได้ แต่ว่าสู้ไม่ได้ครับเรมค่อนข้างจะโกงนะครับ เดี๋ยวทีมต่อมาครับเป็น ID 3นะครับผมจัดเป็นไกลทองนะครับ9ดาวบวก3นะครับแล้วก็ชินจังอันนี้ให้มาคู่นะกับชินจังนี่ถือว่าเป็นธาตุเสมอนะครับแต่ชินจังนี่เปราะบางไปเยอะแล้วชินจังโดนตีธรรมดาก็น่าจะไปได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องดูครับเราเอาชินจังมาขวางนะเรากด auto ดีกว่าเราเอาตัวกระจ้อยร่อยมายืนขวางบ้างเพราะว่าไกลทองค่อนข้างจะ damage โกงโหแต่ดูครับนะครับนี่แรมบอกสอยหมดไม่สนลูกใครครับ โอ้โหไปง่ายดายมากเหลือเกินครับ ต่อมาครับเป็นการ ชิงนางเอกเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าเราจะตีกับเอมิเลียที่ ID4 นะครับ นี่การที่จะเป็นนางเอกนะครับก็ต้องโกงสักนิดนึงนะวางตัว buff นะครับแล้วขอปล่อยตัวหมดด้วยเพราะว่าเราแพ้ธาตุเขาครับ นี่9ดาว max ที่ ID4 ครับบวกกับเกียร์ทางนั้นเนี่ยใส่เกียร์วิ่งนะปืนวองสบู่ครับ ไม่เอาเลยครับ <laughs> ไม่เอาเลยครับ ไม่ไหวครับยอมแพ้เขาไม่เถอะเลม พระเอกเขาไม่มีใจอะนะ เราแพ้ธาตุเขานะคือแบบเกมก็ตั้งใจทำธาตุให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะเรมก็เป็นนางเอกนะครับวงเล็บที่นอหนูกับกอไก่นะครับให้ดูแบบนี้เราไม่อยากให้ดูสภาพตอนจบนะเรารู้สึกสงสารเขานะอ่ะสุดท้ายครับทดสอบกับ อาเบโดนะครับที่ ID ลึกลับอ่ะมาครับ อันนี้เป็นน้ำชนน้ำนะซึ่งอาเบโดเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ โกงตรงที่ว่าเขาค่อนข้างจะถึกแล้วก็ เป็นอัลกอริทึมที่มาถึงเขาข้ามเลยครับนี่เห็นไหมมาถึงเขาข้ามเลยครับตรงนี้ครับดูครับคือแทบจะทุกตัวเนี่ยคือเห็นหน้าปุ๊บเขากระโดดข้ามทันทีนะ นะครับโอ้ยแต่โอ้ยโอ้โห เอาว่านี่ครับ นางเอกของเราครับบอกว่าอยากข้ามไม่ให้ข้ามโมโหเมื่อกี้แพ้เอมิเลียมาบอกโมโห อย่ามาข้ามนะ โอ้โหนี่ครับอันทางนั้นเป็น9ดาวบวก2นะครับซึ่งของไอดีรับก็ตั้งใจว่าจะทำนะครับอาเวโดให้เป็น9ดาว max เพื่อที่จะไปเล่นนะด่านยากหอคอยนะครับแบบไปที่สุด โอ้นี่ นะครับส่วนหนึ่งนะก็9ดาว max ด้วยนะครับเกียร์อัปเกรดธาตุด้วยนะครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพคือจัดเต็มหมดเลยทุกช่องนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันเป็นทีมดู มาโอ้โหเห็นเอมิเลียด้วยนะอันนี้ต้องเอาคืนละเพราะว่าเราจะมากันแบบเป็นทีมนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับตีบวกศักยภาพมีผลแต่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีผลก็ต่อเมื่อแบบไปเจอแบบตัวพอๆกันเกียร์พอๆกันนะครับมันก็เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับแต่ถ้าเกิดเป็นลีกที่ไม่สูงอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งหาก็ได้เราเน้นเร่งหา Ranger ตัวที่มันเก่งเป็นพิเศษนะครับอย่างที่บอกนะว่าถ้า Ranger เราเหนือกว่าศัตรูนะครับเกียร์ฟรีก็เอาอยู่เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้นะครับผมเคยทดสอบไปแล้วนะครับว่าถ้า Ranger มันชนะทางกันเนี่ยใส่เกียร์ฟรีก็เอาอยู่นะครับแต่มันจะเอาอยู่ได้แค่จุดหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวพอขึ้นไปอยู่ในลีกที่แบบว่าเกียร์เริ่มตึงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีปัญหานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกียร์ก็ต้องวางแผนตามล่าหากันนะก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าสิงหาคมครับเป็นเป้าหมายอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามีน้องถามเข้ามาตรงจุดนี้ตรงจุดเกียร์7ดาวเพราะว่าเดือนนี้เราจะเห็นว่า รอบม็อบไซโคใช่ไหมเกียร์8ดาวตกที่รอบของตกแต่งแต่เกียร์7ดาวทำไมเป็นป้องกัน เนื่องจากว่ามันเป็นรอบแรกที่ตัวเกมเขาทำออกมาแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าสิงหาในส่วนของเกียร์7ดาวเนี่ยอาจจะเป็นตกแต่งก็ได้เพราะว่าเกียร์มันจะวนจากหน้าไปหลังใช่ไหมก็มีความเป็นไปได้ว่า7ดาวจะเป็นตกแต่งแต่8ดาวเนี่ยจะเป็นเกียร์อาวุธนะครับฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเราต้องการตามล่าหาเกียร์อาวุธกันในรอบโคโลโบสิงหาคมนะ เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้ตัวบินแม็กเลยครับ ไม่ตีครับ นะครับลีกแถวนี้เนี่ยจะเจอเยอะนะครับตัวบิน max นะครับซื้อเมื่อวานก็ ทำคลิปนะครับแนะนำ Ranger ตัวปกติซึ่งไปดูคลิปก็จะได้ความรู้นะว่า ตัวปกตินะครับเราจะ ให้ทำทางเสริมที่ตัวไหนตัวไหนแบบใช้ดีดียังไงครับไปดูคลิปเมื่อวานกันได้นะแนะนำ Ranger ตัวปกตินะครับ ส่วนวันนี้ตีบวกครับเดี๋ยวดูนะคือ damage ผมอาจจะดูลำบากนะว่ามันมาจากตัวไหนบ้างนะ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่โดนผลักไปยังแนวหลังแล้วบึ้มดูนะครับนี่เราจะเห็นเลยนะว่ามาจากเรมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรมเนี่ยผลักไปยังแนวหลังแล้ว มันมักจะบึ้มนะ คือมันหนักจริงๆนะครับ นี่อย่างที่บอกครับว่าอัปเกรดธาตุก็ค่อนข้างสำคัญนะครับยิ่งอัปเกรดธาตุนะบวกกับตีบวกศักยภาพตึงๆเข้าไปอีกอันนี้คือเปรี้ยเลยนะครับ ส่วนการใส่เกียร์อย่างที่บอกนะครับว่า คือถ้าเกียร์เราไม่ได้ดีมากมายนะครับก็อย่าไปเน้นอัด damage แบบอย่างเดียวนะครับมันต้องคำนึงถึงค่าอื่นๆด้วยนะ เช่นอาจจะแบบพลังชีวิตหลบ skill ตั้ง skill ปล่อยตัวไวลดแร่ครับต้องคำนึงถึงภาพรวมดีกว่านะเพราะว่า Ranger เราไม่ได้มีในทีมแค่ตัวเดียวจุดนี้สำคัญนะน้องๆเล่นกันใหม่ๆต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่า Ranger เล่นกันเป็นทีมนะครับ Ranger ของตัวเราเนี่ยมันอาจจะมีตัวที่แพ้ธาตุอีกตัวหนึ่งของฝั่งศัตรูนะครับฉะนั้นเนี่ยใส่เกียร์ให้มันแบบ balance จะดีกว่านะครับยกเว้นบางตัวที่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าทดสอบแล้วใส่เกียร์เท่าไหร่ก็ไม่ถึกนะครับก็ปรับไปเลยอาจจะเป็นปล่อยตัวไวหรือลดแร่นะครับไม่ต้องไปใส่ damage หนักๆนะนะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีผลมีผลอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะอย่างที่บอก Ranger บางตัวเนี่ยเดินสะดุดล้มโดนดีดหูล้มเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะเหมือนสมมุติว่าเรามี ปืน บาซูก้าเดินแบกมาโอ้โหถล่มทั้งกองทัพเลยปรากฏว่าสะดุดล้มตายนะครับระเบิดตกตรงหน้าตัวเองตายทำอะไรไม่ได้นะไม่มีประโยชน์นะครับฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นแบบ balance ที่ดีนะครับให้มันพอจะยืน เรียกได้ว่าให้มันพอจะยืนรับ damage ได้นะครับให้มันแบบยืนได้ออก skill บ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยหลักการใส่เกียร์มันจะเป็นประมาณนี้ต้องให้แบบดูทั้งทีมนะครับว่าตัวไหนควรถึกก็ต้องถึกนะครับ ตัว damage ก็ให้มี damage ประมาณนึงพอนะครับเพราะว่าถ้าสมมติปล่อยออกมาแล้วยืนได้นานเดี๋ยวมันกลายเป็น damage สะสมเองนะครับทุกตัวเป็น damage สะสมได้นะครับคือถ้าเกิดปล่อยออกมาเยอะนะครับแล้วไม่ตายนะครับนะครับ หนึ่งตัวสมมติ1ตัวตี1ล้านปล่อย10ตัวไม่ตายเลย10ตัวมันก็กลายเป็นตีรวมกันเป็น10ล้านถูกต้องไหมอันนี้เราเลยใช้คำว่า damage สะสมนะครับ แต่ว่าพวกสายพลังจริงๆควรจะต้องถึกนะสายพลังนี่ ต้องมีพลังชีวิตก่อนเป็นหลักนะครับที่เหลือก็ไปเติมนะเติมหลบ skill เติมต้าน skill ครับคือพลังชีวิตส่วนใหญ่ สายพลังเนี่ยมันจะมีค่าต้าน skill เดิมอยู่แล้วนะดูครับว่าเนี่ยตัวของเรมนะครับจะผลักค่อนข้างจะโกงมากแต่ว่าบางทีก็ตายบ้างไม่ตายบ้างนะ โอ้แต่ดูครับมีพลีชีพนะครับมีรอบสังหารครับช่วยติดช่วยเสริมอยู่เรื่อยๆนะครับ ในอย่างที่บอกว่าข้อดีของเรมเนี่ยคือ damage เขาไม่ใช่แค่หนักนะครับการผลักของเขาเนี่ยผลักโคตรแม่นเลยนะครับแล้วมันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไปกองกองกันอยู่แนวหลังเป็น Ranger หนึ่งตัวที่ณปัจจุบันก็ยังแนะนำว่าทำเป็น9ดาว max ก็ไม่เสียหายนะไม่เสียหายนะเพราะว่าอย่างน้อย cri ของเขาเนี่ย นำไปเล่นนะครับหอคอยด่านบอสนะครับ นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีอ่ะวันนี้นะครับก็เป็นการจับ เรมนะครับมาตีบวกศักยภาพแบบตึงๆตันๆเลย 2,500 เดี๋ยวผมคงจะคาไว้นะคงจะคานะเพราะว่าโดยปกติผมจะมีการถอดออกมาแบ่งใส่ให้ตัวอื่นแต่ดูทรงแล้วนะครับนี่นะครับเรมนะนางเอกของใครหลายๆคนครับวงเล็บที่นอนก นอนหนูกับกอไก่นะครับนี่พอตีบวกศักยภาพไปตึงๆนะก็คือมันก็สามารถที่จะจัดได้หมดเลยนะครับพลังโจมตีก็จะเน้นไปที่ damage skill นะครับส่วนความเร็วในการโจมตี critical จะเป็นการโจมตีธรรมดาตีธรรมดาติด cri นะครับก็จะเป็น damage ทางนั้นนะส่วนความแม่นยำก็จะไปเสริมการตีธรรมดานะครับนะครับถ้าเป็นไหวพริบก็จะเป็นเสริมในความแม่นยำของ damage skill นะครับเพราะว่ามันเป็นแม่นยำ skill นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับค่อยๆหาค่อยๆสะสมไม่ต้องรีบเล่นหลักการของผมนะครับอยู่ในลีกเริ่มต้นเน้นหา Ranger ตัวเก่งๆก่อนแล้วหาเกียร์ดีๆนะครับนะครับที่เหลือเนี่ยเมื่อเราเริ่มอยู่ในลีกที่สูงขึ้นแน่นอนทั้งทาง combo ทั้งการตีบวกศักยภาพอันนี้มันมีผลแต่ว่ามันจะมีผลในลีกที่เริ่มจะตึงมากขึ้นไปกว่านี้ฉะนั้นน้องๆอาจจะไม่ต้องรีบมากนักเริ่มต้นสร้าง ID ใหม่เนี่ยค่อยๆทำทีม P100 ก็ได้แล้วค่อยๆมาไล่เก็บสะสมในส่วนของศักยภาพนะครับก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าถ้าสมมติมีโอกาสหาได้ไวก็ยิ่งดีนะครับแต่ก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะบ่นว่าขนนกไม่พอทำยังไงดีนะเพราะว่าคนที่เล่นเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้เร่งหาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าพื้นฐานอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ยังเน้นหา Ranger ตัวโหดแล้วก็หาเกียร์ดีๆที่เหลือก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ในเกม Ranger เนี่ยลดราคาทุกแพ็กเกจเรียกได้ว่าลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทักแชทสอบถามไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับเกมอื่นๆก็มีลดราคาอยู่ด้วยนะก็ทักแชทสอบถามไปนะครับเดี๋ยวลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้เนี่ยเขาจะเด้งไปที่แชทนะครับของ ACK Game Top Up Center หรือจะหาจากเพจ Facebook ก็ได้นะ ACK Game Top Up Center นะครับก็ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับบางคนกดถูกใจติดตามหน่อยประมาณสัก 7-8 พันก็จะเป็นของแท้นะซึ่งร้านนี้ ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะครับก็สามารถที่จะไปเติมกันได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปกันที่ร้านค้าได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ